วันนี้เรามาทำอาหารสไตล์อินเดียกันนะคะ รับรองอร่อยข้าวหมดหม้อแน่นอน ติดตามชมเลยค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูไก่นะคะ สไตล์อาหารอินเดีย เครื่องปรุงก็จะมีประมาณนี้ มีขมิ้น มีเกลือ มีพริก แล้วก็มีหัวหอม turmeric salt chili powder and onion รับรองอร่อยข้าวหมดหม้อกินข้าวทั้งวัน อันที่จริงอ่ะเราปรุงไม่ได้เต็มสูตรนะ แต่แค่นี้ก็อร่อยสุดๆแล้ว เดี๋ยวคนไทยเราเดี๋ยวแถมพวกผงอะไรรสดีนิดนึงนะ ขั้นแรกก็เอาหอมมาผัดกับน้ำมันอะไรก็ได้น้ำมันพืชน้ำมันหมูอะไรก็ได้ แต่ปาริดาใช้น้ำมันหมูมานะคะ เพราะว่าที่บ้านใช้น้ำมันหมู ก็มีเพื่อนชาวอินเดียที่เขาเป็นฮินดูเนาะเขาก็ไม่กินหมูนะ เขาบอกว่าเขาไม่ชอบกลิ่นไม่ชอบรสของมัน ขั้นตอนผัดหอมหรือว่ากึ่งเจียวๆเนี่ยคือสำคัญที่สุดจะอร่อยไม่อร่อยจะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็จะใส่เกลือต้องใส่อย่างระมัดระวังนะคะ ขมิ้น รสดีนิดนึงนะผัดไปก่อนผัดกับไก่ไปก่อน อันนี้ต้องใช้ไฟค่อนข้างเบานะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแห้ง เพราะว่าเราไม่มีการเติมน้ำหรือว่าถ้าใครอยากเติมน้ำมันก็อาจจะได้นิดหน่อยแต่ถ้าไฟเบาแล้วเนี่ยความชื้นจากไก่มันจะออกเราก็ไม่ต้องเติมน้ำอยู่แล้ว ต้องเคี่ยวใจเย็นๆมากนะคะคือเคี่ยวนานมาก เคี่ยวไปเรื่อยๆน้ำจากไก่ก็จะออกมาเยอะขนาดนี้เราก็เคี่ยวต่อจนมันแห้ง แล้วค่อยเติมพริก ได้เวลาอาหารแล้วถ้าเป็นคนอินเดียเขาก็จะมีพวกเนื้อวัวเนาะ เนื้อวัวเนื้อแกะเนื้อแพะอะไรของเขาอ่ะอุ้ยร้อนไปไหมเนี่ย ร้อนไปไหมเนี่ยโอ้เนาะแล้วเขาก็นิยมกินข้าวด้วยมือเนาะก็เป็นวัฒนธรรมเป็นสไตล์เขาบอกว่าถ้าไม่ได้กินด้วยมือหรือว่าไม่ได้คลุกด้วยมือเนี่ยมันไม่อร่อย ลองกินด้วยมือดิ จะรอดไหมอู้แต่มันร้อนนะเนี่ย โอ้ย ฝรั่งหลายๆคนเขาก็ชอบอาหาร อินเดียนะ ถ้าใครมี สามีฝรั่งเนี่ยควรจะลองทำดูนะคะ ร้อนอ่ะ เป็นอินเดียสักวัน เดี๋ยวปาริดาก็จะเอา เมนูซึ่ง ฝรั่งโปรดเนี่ย มาออกเรื่อยๆ เพราะว่าปาริดาคลุกคลีกับ ฝรั่งเยอะทำงาน ก็รู้ว่า เขาชอบอาหารรสชาติแบบไหน แน่นอนอาหารไทยเขาก็ชอบ แต่ชอบเมนูอะไรบ้าง เดี๋ยวจะเอามาแบ่งปันกันนะคะ เผลอดูดนิ้วไปแล้วอะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชม Thanks so much. Bye bye.